สวัสดีค่ะ เรียนรู้วิชาดนตรี-นาฏศิลป์กับครูบิวนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องหลักการขับร้องเพลงไทยและสากลค่ะ การขับร้องเพลงไทยนะคะ ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป ตามจังหวะทำนองเพลงที่ใช้ในการบรรเลง และวงดนตรีที่ประกอบในการขับร้องนั้นๆนะคะ วันนี้ครูก็จะมาสอนนักเรียนสองนะคะสองหัวข้อก็คือ หัวข้อของการขับร้องเพลงไทย และการขับร้องเพลงไทยสากลค่ะ เรามาเริ่มกันที่การขับร้องเพลงไทย หรือเรียกว่าการขับร้องเพลงไทยเดิมกันเลยนะคะ การขับร้องเพลงไทยเดิมนะคะ ก็คือเป็นเพลงที่ประพันธ์ขึ้นตามหลักของดนตรีไทยค่ะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะประจำชาติไทยนะคะ ที่มีลีลาการขับร้องที่เรียกว่ามีการเอื้อนและการบรรเลงแบบไทยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างของการขับร้องเพลงไทยเดิมกันค่ะ ไปเลย
โอ้ละนอ ดวงเดือนเอ่ย พี่มาว่าว รักเจ้าสาวคำดวง โอ้ดึกแล้วนอ พี่ขอ ลา ลวง อกพี่เป็นห่วงรักเจ้าดวงเดือนเอ่ย
เรามาดูหลักการขับร้องเพลงไทยกันบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่งท่าทางในการขับร้อง ส่วนมากมักจะนั่งพับเพียบกับพื้น พร้อมกับสำรวมกิริยาท่าทางให้ดูเรียบร้อย ไม่แสดงท่าทางที่ไม่สุภาพนะคะ สอง ศึกษาเนื้อเพลงว่ามีการแบ่งวรรคตอนช่วงใดบ้าง เพื่อจะได้ขับร้องให้สอดคล้องกับจังหวะของการหายใจค่ะสามนะคะ ศึกษาความหมายเพลงว่าให้ความหมายและสื่ออารมณ์ใด เพื่อจะได้แสดงสีหน้านะคะ ให้สอดคล้องกับอารมณ์เพลงค่ะ สี่ ขับร้องให้ถูกต้องตามจังหวะและทำนอง ห้า เปล่งเสียงถ้อยคำให้ถูกต้องชัดเจนออกเสียงพยัญชนะ สระคำควบกล้ำ ถูกต้องตามหลักภาษา หก นะคะ เอื้อนเสียงให้สัมพันธ์กับจังหวะและทำนองเพลง และมีความสม่ำเสมอกันค่ะ เรามาดูการขับร้องเพลงไทยสากลกันบ้างนะคะ เพลงไทยสากลนะคะ ก็คือเป็นเพลงที่มีเนื้อร้องเป็นภาษาไทยค่ะ แต่จะใช้วิธีการประพันธ์แบบดนตรีสากลนะคะ และใช้เครื่องดนตรีสากลในการบรรเลงทำนองค่ะ ในปัจจุบันนะคะ ก็อย่างเช่น เพลงไทยลูกทุ่งและเพลงไทยสตริงค่ะ ที่เรียกว่าเป็นเพลงไทยสากลนะคะ ไปดูตัวอย่างกันค่ะ
แดดร้อนร้อนเมื่อทินกรจะลับละเมฆาทอแสงเรืองอารามช่างงามตา ในนภาสลับจับอัมพร แดดร้อนร้อนเมื่อทินกรจะลาโลกไปไกล ยามนี้จำต้องพรากจากดวงใจ ไกลแสนไกลสุดห่วงยอดดวงตา แต่ก่อนเคยคลอเคลียกัน ทุกวันคืนรื่นอุรา ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญาณเหมือนดังนภาไร้จินกร
เรามาดูหลักการขับร้องเพลงไทยสากลกันบ้างนะคะ หนึ่ง การขับร้องเพลงไทยสากลหรือเพลงสากล ส่วนมากจะยืนร้อง และแสดงสีหน้าท่าทางเข้ากับจังหวะทำนองและอารมณ์ของเพลงค่ะ สอง ศึกษาเนื้อร้องของเพลงว่ามีความหมายอย่างไร ควรเน้นเสียงช่วงใด หรือใช้สำเนียงเสียงร้องอย่างไรค่ะ สาม ขับร้องให้ถูกต้องตามเนื้อร้อง จังหวะและทำนองเพลงค่ะ สี่ ขับร้องให้เต็มเสียงแต่ไม่ใช่การตะโกน ห้า เปล่งเสียงด้วยถ้อยคำที่ถูกต้องชัดเจนออกเสียงพยัญชนะ สระ ถูกคำควบกล้ำถูกต้องตามหลักภาษา หก หายใจให้ถูกต้องกับจังหวะของเพลง เจ็ด หากต้องขับร้องบนเวทีควรรักษามารยาทในการขับร้องเพลง เช่น แต่งกายสุภาพ พูดจาสุภาพกับผู้ฟัง ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่หงุดหงิด สบตาและกวาดสายตาไปยังผู้ชมให้ทั่ว ไม่หยอกล้อกับผู้ชมมากจนเกินไปค่ะ ต่อไปเรามาดูการขับร้องแบบประสานเสียงกันบ้างนะคะ การขับร้องประสานเสียงนะคะ ก็คือการร้องเพลงที่มีแนวทำนองมากกว่าหนึ่งแนวค่ะ และมีผู้ร้องมากกว่าสองกลุ่มขึ้นไปนะคะ แต่ละกลุ่มเนี่ยจะมีแนวทำนองเป็นของตัวเอง การร้องประสานเสียงเนี่ยจะมีทั้งหมดสองแบบนะคะ ก็คือการร้องแบบร้องไปพร้อมกัน ประสานเสียงไปพร้อมกันนะคะ กับเริ่มคนละท่อนเพลงค่ะ แต่หลักการของการประสานเสียงเนี่ยจะมีระดับเสียงที่ต่างกันก็จริงนะคะ แต่จะต้องผสมผสานกลมกลืนกันอย่างลงตัวไม่ขัดหูนะคะ
ได้ยินเสียงแววดังแผ่วมาแต่ไกลไกล ชุ่มชื่นหรือไทย หวานในจะปานฟังเสียงบรรเลงขับเพลงประสานจากทิพย์วิมานประทานความใจ เพลงยามแสงทองส่อง ฉันคอยมองจ้องมองจ้องไปเรื่องรำไร ลมโบกไปมาหนาวใจ เพราะช้าเพียงไร ตะวันจะมา เพลิดเพลินฤทัยบางไกลกระแสสีกัน ดอกไม้ลิวันวันแห่งนครวันทา โอในโอในยามนี้ แสงทองมันพองนภาแสงเพลินอุราสำราญหมู่มวลวิหกวิหกมาแต่รังนอนก็เชยชิดชม ชมบัวบานยินเสียงบรรเลง เพลงขับขานสอดคล้องกังวานสาสานจากใจ
เรามาดูการขับร้องแบบด้นสดกันบ้างนะคะ การด้นสดนะคะก็คือการร้องที่คิดขึ้นใหม่หรือคิดขึ้นสดๆในขณะที่กำลังร้อง โดยไม่มีการเตรียมมาก่อนนะคะ แต่จะมีการสัมผัสระหว่างวรรคและท้ายบทค่ะ การสัมผัสก็คือการคล้องจองกันนั่นเองค่ะ อย่างเช่นในปัจจุบันนี้นะคะ ก็อย่างเช่นลิลิการแสดงลิเกมโนรา การร้องลำตัดการแหล่หรือเพลงฉ่อยเพลงอะไรต่างๆ หรือในไทยสากลในการด้นสดก็อย่างเช่นการแรปอย่างนี้นะคะ แรปขึ้นสดๆประมาณนี้ค่ะ เราไปชมตัวอย่างกันนะคะ
เออเออเออ ชีวิตของผมนี่นะครับ มันแสนอาภัพกว่าใครใคร วันไหนอาไม่พับ ผมนี่แหละครับที่พับให้ โอ้ยจะเที่ยวได้ร้องอะไรไม่รู้ ว่าเดี๋ยวคนดูเขาก็ขำกันใหญ่ ขอโทษนะครับว่าที่ผมทำ ที่ทำให้ท่านขำกันเกือบตาย เน่เน่ ชีวิตของผม ที่เกิดมา ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง ใช้ชีวิตลำบากมากใช้ชีวิตลำบากมาก ทั้งยุ่งทั้งยากทั้งยกทั้งใหญ่ จะขึ้นบ้านกันแต่ละครั้งต้องลงไปอยู่ข้างล่างแล้วถึงจะขึ้นได้ จะลงบ้านกันแต่ละหนต้องขึ้นไปอยู่ข้างบนมันถึงจะลงได้ เป็นอย่างนี้มาตลอดไม่รู้ว่าผมรอดมาได้ยังไง เวลาละที่ผมจะนอนเด้ต้องง่วงซะก่อนนะถึงจะนอนได้เออ จะหลับ ก็ไม่สำเร็จต้องง่วงให้เสร็จแล้วถึงจะหลับได้เด้เวลาตื่นก็ต้องลืมตา คิดดูที่ว่าน่าสงสารไหม รำคาญละกันไหมแล้วท่าน ถ้าท่านรำคาญเดี๋ยวผมจะหยุดให้
เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับหลักการขับร้องเพลงไทยและเพลงไทยสากลกันไปแล้วนะคะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าข้อแตกต่างของเพลงไทยและเพลงไทยสากลก็คือต่างกันตรงที่การใช้เครื่องดนตรีและการเอื้อนนั่นเองค่ะ และครูก็เพิ่มเติมให้นักเรียนเกี่ยวกับการขับร้องประสานเสียงและการขับร้องแบบด้นสดไปให้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ครูก็มีใบงานมาฝากนักเรียนเช่นเคยนะคะ ใบงานเรื่องการขับร้องเพลงไทยและสากลนะคะ ก็คือให้นักเรียนตอบคำถามทั้งห้าข้อนี้นะคะ คำตอบมีอยู่ในต้นคลิป นักเรียนไปย้อนฟังดูได้เลยค่ะ นักเรียนสามารถทำเองได้ที่บ้านง่ายๆนะคะ
เด็กๆ อยู่ที่บ้านอย่าลืมดูแลตัวเอง สวมแมสและหมั่นล้างมือบ่อยๆ นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ